หวัดดีจ้า มื้อนี้ไปเฮ็ดทรงผมมาใหม่พี่น้อง งามบ่เจ้าว่า ข่อยว่างามอยู่เด้ คิดคือข่อยบ่หมดเจ้า
เอายาย เจ้าคือบ่มาเฮ็ดแนวกินซอยข่อย
สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มื้อนี้ข่อยไปเสริมสวยมา เจ้าบ่เบิ่งดื้อ ข่อยงามส่ำใดเจ้าว่า โอ๊ย เว้าเสียอารมณ์เนาะกับพ่อใหญ่
เจ้าสิกินข้าวบ่นี่
ข่อยบ่กิน ข่อยสิกินเฮ็ดหยัง ข่อยก็บ่เฮ็ดพร้อมเด้อ น้ำปลาร้าก็สิมาถืกผมข่อย ตำน้ำบักพริกก็สิมาถืกผมข่อย ข่อยกินนำเจ้าบ่ได้ดอก มื้อนี้ข่อยบ่กิน
เจ้าบ่กินแท้นะ
บ่กิน ข่อยอิ่มแล้ว อิ่มความงามข่อยนี่ล่ะ
เออ เจ้าอิ่มความงามเหรอ เจ้ากินผู้เดียวแซ่บๆ เลย
เอ้ย กินโลด บ่อยาก ข่อยบ่คิดอยากจะสิกินเลยมื้อนี้ จั่งใดเจ้าของงามกะดอกกะแดแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่เปียง จั่งใดของงามลื่นมนุษย์มนาเขาแท้ หือ มื้อนี้ไปเฮ็ดผมมาใหม่ คือสิให้แนวมันมาถืกผมได้หรือเนาะ เจ้าว่าบ่ อ้าว สวัสดีค่ะ โอ้ย งามบ่อ้าย งามบ่ ทรงผมข่อยงามบ่ โอ้ย มื้อนี้ข่อยภูมิใจหลาย โอ้ย สิมาข่อยไปนึ่งข้าว ข่อยก็นึ่งบ่ได้เด้ ผมข่อยสิไปถืกอายไฟฮ้อนมาใส่ผมข่อย ก็สิมีกลิ่นแม่นบ่ล่ะ หือ มาหอมแท้เนาะมื้อนี้
โอ้ แซ่บคัก ตำกุ้งไหม
เอ้า ผัดว่าแซ่บอีกล่ะ คือหอมห่วยๆ แท้ เฮ็ดอีหยังกินนั่น ฮะ
แกงหน่อไม้ตำกุ้ง
โอ้ย โอ้ย คือหอมแท้ คือบ่
หอมหยังนั่นเนี่ย
เป็นสีหอมๆ
เจ้าสิบ่หอมอีหยัง เจ้าคือว่าเจ้าบ่กินบ่อยาก เจ้าสิบ่หอมหยัง
ห่วย บ่กินก็สิบ่ให้ซิมเบิ่งแหน่บ่
บ่ บ่ บ่
ห่วย
ซิมก็บ่ให้ซิมดอก
เจ้าว่าจั่งซั่นแหม
ใครก็บ่มาเฮ็ดซอย
ข่อย เฒ่า
แม่นหยัง เจ้าว่าหยัง
เอ้า ข่อยว่าสิซิมซอยเจ้า ว่า
เจ้าสิมาซิมเฮ็ดหยัง เจ้าสัญญาว่าคือบ่อยากบ่กินว่าหั่น เจ้าปากขึ้นเจ้าว่าบ่กินเด้
เอา สัจจะก็บ่มีแล้วในหมู่โจร โจรก็อยากแล้วบัดนี้ โอ้ย บางหันข่อยก็เว้า ข่อยก็คิดว่า
พูดน่ะ จะไปเสริมความงามขึ้นไป
เสริมเซาเสริมแล้ว ข่อยว่าสิมาซิมเบิ่งบัดนี้
ทรงผมเจ้าสิมาเปลี่ยนดิ
โอ้ย ให้มันเปลี่ยนก็มันเปลี่ยนโลดเปียง แป๊บเดียวหนึ่ง กินแป๊บเดียว
หนึ่ง ถึงน้ำปูน้ำปลาดิ
ซิมเบิ่งซื่อๆ แหม บ่ตั้งใจว่าสิกินให้อิ่ม แต่ข่อยซิมว่ามันสิแซ่บบ่ คันบ่แซ่บข่อยก็สิเซาดอก
ปากขึ้น ปากขึ้น บ่กิน
ลองเบิ่งเนาะเฒ่าเนาะ
เอ้า บ่สมกับคำเว้า
เฮ้ย มันเว้าดู กินคำเดียวสองคำนี่แหม
อ๋อ คำใหญ่ครับแก ซิมจิ ซิมคักซิมเนี่ย ซิมกับข้าวก็ได้